Imagínate,
โอ้โห
tú y yo en la playa,
ตอนนี้น้องเบลนะคะได้เดินไปอยู่ทางด้าน
อุ๊ย
la arena,
ซ้ายมือของรถ
อุ๊ย
el mar,
อุ๊ย ยังไง
ด้าน หน้าดูปิดแต่พอหันหลัง
el sonido de las olas recorriendo
เฮ้ยไหนดูซิโอ้โห
โอ้โห ขาวจั๊ว
Bésame,
สุดยอด
tócame y baila conmigo.
เฮ้โอ้โห
เอ๊ะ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 ไป
รอบแรกน้องบอกว่า ขอเบาๆ โอ้โห
อิงฟ้าก็มา
ลูกไม้สีขาวกับน้องปุ้ย
ไปเลยค่ะ บางท่านบอกขอไลฟ์สดยินดีเลยค่ะ ไลฟ์สดได้นะจ๊ะ
น้องเบลได้ทำการย่อลง ย่อลง
น้องๆสอง คนบอกว่าช่วงนี้ทำงานหนักค่ะ
Pasa su mano por
เพราะ ปกติแล้วหนูเป็นคนทำกับข้าวไม่อร่อย
todo mi cuerpo
แต่
y
อ่ะ
ว่าหนูอร่อยนะคะพี่
lentamente bailamos conmigo.
โอ้โห หิวเลย
ๆ
Calor,
ไปจ้า
ven,
ตอนนี้นะคะฮ
tómame la mano
104 บอกได้เลยว่าร้อนแรง
y baila conmigo.
สุดๆ โอ้โห
โอ้โห ค่อยๆวาดลวดลายไปนะคะวันนี้นะคะสำหรับรอบกิจกรรม Sexy Car Wash ของเราค่ะ มีทั้งหมด 3 รอบด้วยกันนะ อันนี้เป็นรอบแรกค่ะ 2 รอบสุดท้ายความเซ็กซี่จะเร่าร้อนขนาดไหนก็มาเจอกันได้
บอกได้เลยว่า ยิ่งรอบสองรอบสาม limit ความเซ็กซี่แป๊บหนึ่งโอ้โหโอ้โห จะถอดตั้งแต่รอบแรกเลยเหรอคะ
โอ้ยค่อยๆค่ะเอากลับไปถูกเหมือนเดิม
ปุ้ยจ๋าปุ้ยจ๋าใจเย็นๆนะจ๋า
กลับไปถูกเหมือนเดิมดีกว่า
เออ เก็บเอาไว้ก่อน ปุ้ยบอกของดีก็ต้องมีไว้โชว์ไหมคะพี่ โอ้โห
เอาอันนี้แค่หยิบฟองน้ำแค่หยิบฟองน้ำ
โอ้โห ตายแล้ว
เอาสิ ทีฟองน้ำทีฟองน้ำหรือว่าบีบไหนดี
สองสาวบอกว่า อ่ะไหนไหนเดินมาข้างหน้าคู่กันหน่อยสิเออ ขณะนี้นะคะ คุณลูกค้าที่กำลังชื่นชมรถอยู่นั้น รอสักครู่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ทุกคนได้มารวมกันอยู่ที่ฮ104โอ้โห มีคนกระซิบบอกว่า พี่คนฉีดโฟมได้ตาค้างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้
เออ เอาสิเอาสิ
และต้องบอกเลยว่าสำหรับสาวๆเซ็กซี่คาวอสน้องเบลกับน้องปุ้ยจะอยู่กับเรา โอ้โห ทำไมฝั่งนี้มันขาวจั๊วจริงๆเลย เออ ฝั่งนี้คือได้กำไรจริงๆเลยนะคะเนี่ย
ดูหนูก็เหมือนดูรางวัล
อ่ะฮะ
แต่ถ้าอยากได้รางวัลจริงๆรอ สองทุ่มครึ่งนะจ๊ะน้องๆบอก
เออ โอ้โห โอ้โห ทำไมมันเด้งดีจังเลยอะคะ โชว์ของเราเด้งดีมากเลยตอนนี้
เซ็กซี่มากเลยจ้ะ
ในกล้องบอกว่าขยับมาหน่อยได้ไหมคะ มองเห็นไม่ชัดเลย โชว์หลังไปหนึ่งที สำหรับสาวสวย สีทูสีขาวนั้นมีชื่อว่าน้องปุ้ย ลูกไม้สีดำกับชื่อว่าน้องเบล ตอนนี้ทั้งคู่ได้บรรเลงนอนลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห ตายแล้ว
น้องๆคะ
ค่ะ
น้องบอกว่าอย่าหาว่าหนูเจ้าชู้เลย
ว่า ค่ะ
พี่เคยเป็นชู้หนูหรือยังล่ะคะ
โอ้โห3 นาทีสุดท้ายจ้ะ ไหวไหม เดี๋ยวไปต่อกันอีกหนึ่งรอบ
ของดีเขามีแป๊บเดียวจ้า
รอบต่อไปใครยังไม่จุใจในรอบนี้ มาดูได้อีกทีในช่วงเวลา 4:30 โอ้โห
โอ๊ยหนักใจเหรอคะ อันนั้นหนักใจเหรอคะ เลยให้ช่วยกันยกอะค่ะ
โอ้โห ตายแล้ว
เช้านี้พี่ๆอาบน้ำหรือยังคะ ไหนขอเชิญชวนทุกคนมาล้างรถด้วยกันหน่อยเร็ว
ไหนบอกหน่อยว่า อยากที่จะให้ทุกคนมาดูในช่วงเวลาต่อไป 4:30 มามะ มามะ ทำไมช่วงนี้ ทำไมเด้งดีจังเลย
มาแล้วโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับความสวยเซ็กซี่ในเช้านี้ แต่ยังมีดีให้พี่ๆดูอีก2รอบ บอกเลย
น้องบอกว่า
ยิ่งสายยิ่งเด็ด ยิ่งเย็นยิ่งดู ยิ่งค่ำยิ่งโอ้
โอ้โห
ย
โอ้โห บอกเลยว่า เด้งดีจริงๆทั้งคู่ มามะ ปุ้ยบอกมาเร็ว มาเร็ว น้องทั้งสองบอกว่า
ยังไง
ตัวเล็กอุ้มง่าย ใครอุ้มได้เอาไปเลย
วันเสาร์แบบนี้จะเหงาได้นะคะ
ยังไง
มาดูหนูไหมคะ ล้างรถกี่บาทเดี๋ยวจะจ้างไปล้างที่บ้าน
ขอสายตาเซ็กซี่ขยี้หัวใจไปหนึ่งที
ตอนนี้
จิกกล้องพี่เขาแตกแล้วนะคะตอนนี้
แต่ละคนถ่ายวิดีโอคือมือสั่นกันไปหมดแล้วจ้ะ ไม่ใช่ใครนะด้านหน้าเนี่ย สั่นกัน สั่นกันหมดแล้วเนี่ยตอนนี้
อ่า
1 นาทีสุดท้าย จัดไปค่ะน้องๆจัดไปจ้าจัดไปจ้า
อย่าลืมนะคะทุกท่านค่ะ ช่วงเวลา 16:30 น.ยังเจอกับสองสาวได้นะคะ กับน้องปุ้ยและน้องเบลค่ะ และส สำหรับทุกท่านที่อยู่ภายในงานของเราก็สามารถนะลุ้นรับของรางวัลบัตรสตาร์บัคได้ด้วย เพียงแค่ท่านค่ะ ขอใบปลิวนะคะโบชัวของเรา เขียนชื่อนามสกุล เบอร์โทรให้ชัดเจน
อ๋อ นอนดีกว่า เอาละค่ะขอเสียงปรบมือให้กับสองสาวหน่อยเลย เออเอาละค่ะ ความสนุกนะคะยังคงมีให้ทุกท่านอยู่อีก 2 รอบด้วยกันรอบหน้า4โมงครึ่งนะคะ มาเจอกับสาวสวย2